ศุภณัฏฐ์ให้แทงมาลูกนี้โอ้โหเข้าช่องสวยแต่ว่า ทิ้งตัวกวาดดักเอาไว้ได้ดีครับเฉลิมศักดิ์ บอลโต้ของการท่าเรือ เอ็มลาป้า แต่ลูกนี้ก็ ไม่ผ่านดูก็ ศุภณัฏฐ์เองก็จะได้รับอิสระในการปั้นเกมด้วยครับเคลื่อนที่ไปทั่วครับนี่ก็มารับบอลจากดิองคูสแล้วครับแล้วกระดกเร็วมากครับศุภณัฏฐ์แล้วปัดมาลูกนี้ บิโซลี่ยังเข้าไม่ถึงครับโดนเคลียร์ทิ้งได้ครับโดยสุพนันท์บุรีรัตน์ โอ้แต่ดูเนี่ยครับคือวิธีการโจมตีของบุรีรัมย์ครับ เผลอไม่ได้นะครับเปลี่ยน speed เร็วมาก แล้วสมพรยศนี่ลุกไม่ทันแล้วนะครับได้แต่มองตามครับหลังจาก ปัดลูกกระดกมาของศุภณัฏฐ์ครับรับไม่อยู่มือนะครับ ยังดีมีสุพนันอยู่ตรงนั้น ธีรทรวางเลยครับขนานเส้นแม่นด้วยครับ ศุภณัฏฐ์ ตัวตัวผ่านไปดื้อๆหนึ่งด่านแล้วยิงเสาแรก โดนทิ้งตัวรับไว้ได้ซัดได้ไม่หนักนะครับสมพรยศก็เลย เซฟอยู่มือ โอ้โห ไปดื้อๆเลยครับไม่กล้าฟาวด้วยนะครับเพราะว่า เข้ามาในเขตโทษแล้วนะครับ การท่าเรือเอ็มลาป้ายังดึงจังหวะรอฮะแล้วจะยิงเองโอ้โหเสียท่าเลยครับลื่นแล้วซัดลูกนี้ไปไหนไม่รู้ จบได้ไม่สวยครับ ไม่ได้ฝากเล่นกับเพื่อนนะครับ ศุภณัฏฐ์มาเชื่อมด้วยครับ แปะจังหวะเดียวบิสโซลี่ ศุภณัฏฐ์ยังไม่เสี่ยงพลิก ธีรทรตักเอาแล้วครับข้ามศุภณัฏฐ์ไปได้ถึงบิสโซลี่แล้วไหลย้อนมาศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับโอ้โหได้แปรแต่บอลมันหนีกรอบ สลับตำแหน่งทำทางกันจนกระทั่งเข้าไปในกรอบแล้วได้จบนะครับบุรีรัมย์ หาพื้นที่จนได้แต่ว่า โดนเร่งมาด้วยเฉลิมศักดิ์ด้วยนะครับศุภณัฏฐ์วางเท้าลูกนี้ ถือว่ายังน่าผิดหวังอยู่ ในกรอบมีการท่าเรือรออยู่หกคนแล้วเปลี่ยนทางบอลได้เสาไกลเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเข้าชาร์จลูกนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับการท่าเรือบุกมานำโอ้ยแบบ ต้องยอมเจ็บตัวครับชินวัฒน์วงศ์ชัย จะขอ โอ้โห ก้าวไปดีใจต่อยังไม่ไหวเลยนะครับต้อง ทิ้งตัวลงไปก่อนแล้วโอ้โหเพื่อนเป็นห่วงเลยครับ ดูอีกทีครับมาตามนัดเลยครับลงตัวทุกอย่างครับ เตะมุม ของวรชิตที่เสาแรกให้สิทธาแล้วก็ เปลี่ยนทางบอลไปฝั่งบุรีรัมย์เทไปกันหมดแล้วครับทำให้ หลงทางนะครับชินวัฒน์วงชัยก็มาเข้าฮอสแล้วโอ้โหขาไปกระแทกเสาประตู สิทธากระโดดมา ปาดหน้าแนวรับบุรีรัมย์แล้วก็ เปลี่ยนทางได้ครับบิโซลี่นี่ ช้าไปนะครับในการสกัดที่เสาแรก โอ้แล้วชินวัฒน์ดูครับ ใจเนี่ยอยากจะไปเฮให้ถึง <laughs> ฝั่งหน้ากองเชียร์ให้ได้แต่ว่าไม่ไหวแล้วครับ โอ้นำก่อนด้วยการท่าเรือแต่ว่าตรงนี้ครับ ก็ถือว่าสำคัญนะครับ
บอธีรทร วางมาให้ลูกนี้โขกของโมเคียก็ว่าเบาไปหน่อยครับยังตีเสมอไม่ได้
สมพรยศครับ ไม่ได้เจองานยากเท่าไหร่นะครับลูกครอสเร็วของธีราทรไปให้บัวเคีย สะบัดเข้ากรอบครับแต่ไม่ได้หนีมือสมพรซึ่งก็ยืนตำแหน่งรออยู่แล้วนะครับ ไหลย้อนมาลูกนี้ขวาเติมครับ เป็นอัสนาวีได้ทางป้อมเปิดเอาฉลับมายังไม่ยิงครับพยายามจะจ่ายลูกนี้แต่ยังได้มาเทคสองโอ้โหปัดเอาไว้ได้ครับเอทริชลูกกดของวรชิตนะครับที่ตามมาเจอบอลพอดีครับหลังจากจ่ายไปทีแรกนี่ เทคแรกจ่ายติดครับ เนี่ยครับโดนตามินัสดักได้แต่โอ้โหวรชิตเข้ามาเร็วกว่าใครนะครับ ได้แต่มองตามครับดูก็ ทิ้งตัวเร็วครับเอทริช บล็อกได้
หากันว่าเอลลาป้าเอลลาป้าข้างหลังมาแล้วไม่ได้มองใครซัดซัดเองก็เอทริกโดนซ้ำตัวนี้ของทางอัสนาวีก็หลุดออกหลังเลยครับ
เน้นกดเองตลอดนะครับเป็นมาป้าเวลา ได้ลากขึ้นมาเนี่ย แต่เอเทริชก็ยังยืนตำแหน่งดีครับ
บอลบุรีรัมย์ที่ อ่าครับมือตะกุเป็นทั้งดูก็คุยตรงนี้หาจังหวะไล่มาธีรทรธีรทรหาจังหวะจะซัด ทิ้งตัวกว่าก็ ยังไม่เข้ากรอบหรอกครับ
โอ้ คราวนี้เข้าไปรับบอลในกรอบเขตโทษเลยนะครับ กัปตันทีมบุรีรัมย์จะอุ้มธีราทรครับแต่งเข้าขวาแต่ว่าสุดเท้าไปหน่อยแล้วก็ เป็นอีกครั้งครับที่เข้ามารุมบีบกันดีนะครับสิทธาบุญล่านะครับ
ต่อส้นคืนไม่ได้มาที่ธีรทร ที่มุมธงแล้วครับเปิดเปิดไปทางเสาสองมีบิโซลี่ตั้งมาให้กับโบเคียแม็กแบ็กครับว่ายังตีเสมอไม่ได้อืมขู่ขยับถลำเลยให้ไม่ได้ครับตัวสองตัวสองก็ <laughs> มัน มันลึกไปครับจังหวะช่องที่ทำมันเนี่ย
นับเฉพาะเกมลีกในบ้านนี่บุรีรัมย์ ไม่แพ้ใครติดต่อกันมา ยี่สิบหก นัดนะครับซึ่งใน ยี่สิบหก นัดนั้นนี่ ก็มีสะดุดผลเสมออยู่แค่ ห้า เกมครับ
ธีทรพื้นที่มีโอพากันดูว่าธีทรช่องนี้ให้กับทางสุภชัยใจเด็ดฉลับบล็อกแล้วสมพรไม่พ้นบิสุลี่บิสุลี่เกี่ยวหาจังหวะไหลมาให้กับทางเขาซิกก็ติดบล็อกครับ <laughs> แค่เตะมุมเท่านั้น
แต่หลุดเลยนะครับโอ้โห ทั้งฝั่งที่เข้าโจมตีครับแล้วก็ฝั่งที่ ช่วยกัน ปัดป้องนะครับ พอมีสุภชัยลงมาอีกคนหนึ่งนี่ ก็เรียกว่า มาทุกทิศทุกทางเลยครับบุรีรัมย์
คูได้ช่องตรงนี้มีเวลาเปิดเสาสองเสาสองสุภชัยเข้าไม่ถึงแล้วตรงนี้อัสนาวีไม่พ้นนะครับทามินัสเก็บได้ทามินัสเติมใหม่เติมมาก็ติดอัสนาวีบอ จะบังเอาเตะมุมไม่ออกแล้วครับต้องเล่นทามินัสครองบอลได้ ตีวงหนี ย้อนมาถึงคิมมินยอก ธีรทรยกมาให้กับสุภชัย <laughs> ตีกากับหลังว่ามันชิดตัวเกินไปแล้วครับ
บอลเปิดซ้ายทีขวาทีเลยนะครับแล้วมีจากแนวลึกด้วยครับอย่างธีราทรครับแต่ว่า คือพอตัวถลำแล้วมันถูกบังคับให้ต้องเล่นจักรยานอากาศนะ
ตอนธีรทรใหม่ ตั้งกันใหม่ครับเนรบดิน เปิดมันจับที่เสาแรกแล้วกระชอกมาจังหวะนี้สุภชัยได้ซัดแล้วโดนเสาตัวซ้ำซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหสุดท้ายเป็นเฉลิมศักดิ์เคลียร์มา แถวสองสลักเติมใหม่เติมสั้นไปแล้วก็โดนฉกได้อาสนาวีอาครับการท่าเรือจะสวนอาสนาวีเทอรี่ไปแล้วให้ ให้ไปติดคิมมินยอกแล้วมินยอกบังไม่มิด แล้วไม่เอานะครับ อาสนาวีแกลุยดูที่ บอกมาทางของเทอรี่เทอรี่ล้อมาได้ซ้ายติดบล็อกกระชอกมามันย้อนหลังเพื่อนก็ไปติดเขาสิบทีนี้เวลาจะย้อนคืนแล้วครับโดยศุภณัฏฐ์ ศุภณัฏฐ์มาขึ้นหน้ามา บัวเคียบัวเคียรอบอโดนบูโซไปย่างผู้สื่อมองว่าเป็นทางบูโซไปฟาวก่อนนะครับลูกฟรีคิกของทางบุรีรัมย์
โอ้โหเกมไปเร็วมาเร็วมากนะครับ บัวเคียร์ขวางไว้แล้วปูโตรสนี่ไม่ยอมให้มีโอกาสได้ครองเลยครับแหย่ขามจากข้างหลัง โอ้โห ชนเสาเปรี้ยงใหญ่เลยครับ สุภชัยใจเด็ด แล้วบอลกระดอนกลับมานี่ไม่ได้ซ้ำด้วยบัวเคียร์ สมพรยศนี่ไม่ถึงบอลแล้วนะครับ
ศุภณัฏฐ์กระยิงแสกหน้าตรงนี้สมพรเท้าแล้วครับลูกฟรีคิกเล่นได้เวลาครับบอลอยู่ที่สุภชัย สุภชัยให้ธีรทรเปิดเปิดโค้งมาโบอาเคียลูกนี้แล้วศุภณัฏฐ์ตรงตัวสมพรโอ้โห ยังยังตีเสมอไม่ได้ครับแค่เตะมุมเท่านั้น
ได้ง้างเต็มๆเลยนะครับ แต่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่สมพรยังช่วยหยุดเอาไว้ได้นะครับ วันนี้นี่ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า เซฟแล้วครับ ลูกครอสของธีราทรนะครับดูอีกทีครับที่โบเคีย ขึ้นมงโดนแค่เฉียวๆแต่ว่าก็กลายเป็นการชงที่มาถึงศุภณัฏฐ์ได้พอดิบพอดีครับแต่ว่า <laughs> ศุภณัฏฐ์นี่ อัดเข้ากลางลำตัวเลยครับ